สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาดูช่อองุ่นที่โตแล้วนะครับ นี่เราก็มาดูมาคัดลูกเล็กๆออกนะครับ ลูกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เราจะเลือกที่เขาสมบูรณ์นะครับเอาไว้ดูดอาหารได้ดีนะครับและลูกเล็กๆเนี่ยครับมันเขาจะ ไม่ดูดอาหารแล้วนะครับ แคะแก่นแล้วนะครับ เราก็คัดออกนะครับ ให้จะเหลือลูกโตๆนะครับ เอาไว้ให้เขา ดูดธาตุอาหารได้ดีนะครับ ผมเนี่ยครับก็คัดออกนะครับ ลูกไหนเล็กๆนะครับ คัดช่อออกเลยนะครับ เพื่อให้เขาไม่แย่งอาหารกันนะครับ ผมเป็นองุ่นไร้เมล็ดแบล็คโอปอครับ เมื่อสุกแล้วจะเป็นสีดำนะครับ ผมเป็นองุ่นที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับ ผมอันนี้ก็ เป็นลูกเท่ากับ เม็ดเล็กๆแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวเขาก็จะดูดอาหารอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ ลูกเขาจะโตขึ้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเกษตรกลางกรุงนะครับคัดช่อองุ่นไร้เมล็ดแบล็คโอปอนะครับ